ฮัลโหลสวัสดีครับ FC แฟน YouTube ช่องเซียนตาแตก เซียนตาแตกช่องผมเองครับผมเซียนตาแตก เอา เหรียญ ที่เป็นสุดยอดเหรียญ มาพิสูจน์ให้ดูว่าของแท้ของปลอมข้อแตกต่างมันต่างกันยังไง ของแท้ของปลอมระหว่างของแท้ของปลอมข้อแตกต่างต่างกันยังไง หลักการในการพิสูจน์จะต้องทำยังไงจะพิสูจน์ให้ดูอันนี้คือเหรียญ ที่จะมาพิสูจน์นี่คือเหรียญอีกเหรียญหนึ่ง เอา อีกเหรียญหนึ่ง อีกเหรียญหนึ่ง อันนี้คือเหรียญหนึ่ง ชัดไหมอันนี้คือ อีกเหรียญหนึ่ง นี่คือเหรียญ หลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐ ปี 2503 นี่แหละสุดยอดเหรียญที่ทุกคนปรารถนาอยากมีครอบครอง เนื่องจากว่าแท้เก๊มันเป็นปัญหาโลกแตกอยู่อันนี้เอาพิสูจน์ให้ดูว่าเหรียญแท้เหรียญปลอมอันนี้ หลักการในการพิสูจน์จะต้องพิสูจน์ยังไง จะพิสูจน์ให้ดูว่านี่คืออีกเหรียญนึง จะพิสูจน์ให้ดูว่าของแท้ของปลอม ข้อแตกต่างมันต่างกันยังไง หลักการการพิสูจน์ก็คือนี่ครับ ยาสีฟันกับแปรงสีฟัน ยาสีฟันกับแปรงสีฟัน นี่ จะต้องขัดดูเอาเหรียญนี้กันนี่คือก่อนขัดนะนี่คือก่อนขัดนะ นี่ก่อนขัดนะ นี่ก่อนขัดนะ จะขัดให้ดูว่าของแท้ของปลอมมันแตกต่างกันยังไงนี่ยาสีฟันกับแปรงสีฟัน ใส่ไปเลย ยาสีฟันแปรงสีฟัน เขานี่คือเหรียญจุ่มน้ำหน่อยจุ่มน้ำหน่อยจุ่มน้ำหน่อย ขัดไปเลยนี่ขัดเลย นี่ขัดนี่เลยของแท้ของจะได้รู้ว่าของแท้ของปลอมนี่ขัดไปเลย ถ้าเป็นของปลอม มันจะเปื่อยยุ่ยเลยมันจะเปื่อยยุ่ยเลยจะเปียกนอกจะเปื่อยยุ่ยเลย นี่ ขัดไปเลย ถ้าเป็นของแท้มันจะไม่ระคายผิวนี่ขัดไปเลย ขัดไปเลย ขัดไว้ เพื่อพิสูจน์ให้รู้ว่าของแท้ของปลอม ถ้าเราไม่ขัดแล้วก็ไม่รู้ ถ้าขัดอย่างนี้ชัวร์ เพราะของเก๊ของเราแบบมันจะเขาจะ จะชุบไว้ ชุบเปลือกนอกไว้เปลือกนอกมันจะ เวลาเราขัดเนี่ยของปลอมจะเปื่อยยุ่ยเลย เปื่อยยุ่ยเลยรู้เลย ถ้าเราไม่ขัดเราก็ไม่รู้ความจริงต้องขัดถึงจะรู้ขัดเลย อันนี้ องค์นี้ เปื่อยยุ่ยตรงนี้เปื่อยยุ่ยเลยเห็นไหม เปื่อยยุ่ยเลย มันเปื่อยยุ่ยเลย เปลือกนอกนี่เปื่อยยุ่ยเลย ยาสีฟันกับแปรงสีฟันเนี่ยก็คือวิเศษสุดละ ปัญหาอยู่ที่ว่า เหรียญแท้นะ ที่จะเอาเรามาพิสูจน์เนี่ยมัน มันหายากเหมือนกับงมเข็มในมหาสมุทรเลย ถ้ามีของแท้แบบนี้เอามาขัดเลยอยากรู้ความจริงในขัดเลย ได้รู้ความจริงเลยจะรู้ความจริงเลยว่า ของแท้ของปลอมข้อแตกต่างรู้เลยว่าอันไหนแท้อันไหนเก๊นี่ละอันนี้ของปลอมเปื่อยยุ่ยเลย ขัดเลยเห็นไหมเปื่อยยุ่ยเลย เปลี่ยนสีเลยเปลี่ยนยุ่ยเลย เห็นไหม ให้ดู ของปลอมเห็นไหมเปื่อยยุ่ยเลย เดี๋ยวเช็ดผ้าเช็ดเลยเช็ดเลย เช็ดเลย โอ้ นี่ของปลอม ของปลอม เปื่อยยุ่ยเลย เปื่อยยุ่ยเลย เดี๋ยวนี้ ก่อนขัดสี ลมดำดำ ปิดเลย ขัดออกแดงจ้าเลยนี่คือของปลอมของปลอม เอามาขัดอีกเดี๋ยวนี้ เนี่ยขัดอีกเหรียญนี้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  ด้านหลังนี่ขัดอย่างนี้เพื่อพิสูจน์ว่าอันไหนของแท้ของปลอม อันเหรียญขัดเหรียญแรกเหรียญปลอมของปลอม อันนี้ใส่ยาสีฟันเลยยาสีฟันใส่ไปเลย ใส่ยาสีฟันเลย ยาสีฟันเลย จุ่มน้ำหน่อย ขัดเลย ขัดเลยถ้าเป็นของแท้มันจะไม่ระคายผิว ถ้าเป็นของเก๊เนี่ยเปื่อยยุ่ยเลยเปลือกนอกเนี่ยเปื่อยยุ่ยเลยที่เขาแต่งเก่าไว้เนี่ย ดูดิ ว่า ตรงนี้มันจะระคายผิวไหม นี่เพื่อให้รู้ว่าของแท้ของปลอมข้อแตกต่าง นี่แหละวิธีที่ แน่นอนแล้วก็ชัวร์ที่สุด มันปัญหามันอยู่ที่ว่า เหรียญแท้นี่แหละ ที่จะมาพิสูจน์เนี่ยมันหายากมันไม่ได้เจอง่ายส่วนมากเจอแต่เหรียญปลอมของปลอมของเหรียญโรงงานเนี่ยเยอะแยะไปหมด แต่เหรียญแท้ๆนี่มันไม่ได้หาง่ายๆ เพราะว่าเขาเก็บไว้ตั้งแต่รุ่นแรกๆนี่ขัดเลย ถ้าเป็นของแท้มันแค่สะอาดเฉยๆแค่สะอาดเฉยๆแต่ถ้าเป็นของปลอมเนี่ยมันจะเปื่อยยุ่ยเลยเปลือกนอกเลย นี่คือหลักการ นี่คือหลักการในการพิสูจน์ว่าของแท้ของปลอม ดูเลยเหรียญนี้ ไม่ระคายผิวเหรียญนี้ดูแล้วไม่ระคายผิวเลยดูเหรียญแท้ ไม่ระคายผิวเลย ขัดเลย ขัดเลย เอาละนี่ละ หลวงพ่ออิทธิฤทธิ์แสดงอิทธิฤทธิ์เลยว่าอันไหนของแท้ของเก๊ ให้ FC ได้รู้ว่าของแท้ของเก๊เป็นยังไง อย่างนี้ ไม่ระคายผิวเลย ล้างเลยนะ เห็นไหมไม่ระคายผิวเลย เหมือนเดิมเลยอยู่เหมือนเดิม เพราะว่ามันแค่สะอาดเฉยๆ เช็ดเนาะ เช็ดเนาะ นี่ เห็นไหม แค่สะอาดเฉยๆแค่สะอาดเฉยๆ นี่คือเหรียญแท้นี่คือเหรียญแท้เหรียญแท้มันแค่สะอาดเฉยๆไม่ระคายผิวอ่ะ ถ้าเป็นเหรียญปลอมมันจะเปื่อยยุ่ยเปลือกนอก นี่แหละ นี่แหละคือหลักการในการพิสูจน์ที่แน่นอนที่สุด ไม่ต้องไป ปัญหาอยู่ที่ว่าเหรียญแท้เนี่ย เราจะหาเจอว่าเหรียญแท้เนี่ย ถ้าเรารู้มาตรฐานแล้ว มันก็ง่ายแต่ถ้าเรายังไม่รู้ว่าของแท้ของเก๊เป็นยังไงเหมือนกับ งมเข็มในมหาสมุทรนั่นแหละ อันนี้รู้แล้วว่า ถ้าเราสงสัยว่า อันไหนแท้อันไหนเก๊ไหนปลอมใช้ยาสีฟันไปมาขัดเลย ขัดเลยอันนี้แค่สะอาดเฉยๆอย่างนี้แค่สะอาดเฉยๆ อันนี้แค่สะอาดเฉยๆนะนี่ของแท้ ของแท้มันจะเรียบจะเนียน เห็นไหมจะเรียบจะเนียน นี่แค่สะอาดเฉยๆของแท้ นี่แหละ เห็นไหม เช็ดเช็ดเช็ดเราขัดแล้วเช็ดเหมือนเดิมอยู่เหมือนเดิมเลยสภาพอยู่เหมือนเดิมเลยสภาพเหมือนเดิมเลยสภาพเหมือนเดิมเลยสภาพเหมือนเดิมเลยอยู่เหมือนเดิมเลยไม่ระคายผิวเลย แต่ถ้าของเก๊ของปลอมเนี่ยมันจะเปื่อยยุ่ยเลยเห็นทองแดงแดงจ้าเลย เปลี่ยนเลยเปลี่ยนสภาพเลย ถ้าของแท้เนี่ยมันจะอยู่สภาพเหมือนเดิม แล้วมาขัดเราขัดแค่สะอาดเฉยๆนี่คือหลักการนี่คือหลักการ อันนี้คือ เหรียญแท้เหรียญปลอม เหรียญแท้เหรียญปลอม นี่คือเหรียญหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐปีพ.ศ. 2503เป็นเหรียญรุ่นแรก เปรียบเทียบระหว่างของแท้ของปลอมอันนี้คือเหรียญแท้เหรียญปลอมก่อนขัดนะ ก่อนขัดนะอันนี้คือเหรียญแท้อันนี้คือเหรียญปลอมเหรียญปลอมนะก่อนขัดนะ มันต้องเอามาเปรียบเทียบแบบนี้ให้ดูถึงจะรู้ความจริงว่าของแท้ของปลอมนี่คือก่อนขัดนี่คือเหรียญแท้เหรียญปลอมดูให้ชัดเลยของแท้ของปลอม อันนี้ คือเหรียญแท้ ก่อนขัดหลังขัดนี่คือเหรียญแท้ นี่คือเหรียญแท้ อันนี้คือ เหรียญนี้คือเหรียญก่อนขัดนี่คือเหรียญนี้ อันนี้คือหลังขัด แทบจะไม่เปลี่ยนแปลงเลยนี่คือก่อนขัดหลังขัดนี่คือเหรียญแท้นะนี่คือเหรียญแท้ เห็นไหมเห็นความคมชัดความชัดเจนไหมเห็นเนื้อแท้เนื้อในไหม นี่แหละก่อนขัดหลังขัดแทบจะไม่เปลี่ยนแปลงเลยมันแค่ นี่คือหลังขัด เหรียญนี้แค่สะอาดเฉยๆ เลยถ้าเราขัดทิ้งไว้สักประมาณสัก อาทิตย์หนึ่งเนี่ยจะกลับมาเหมือนเดิมเหมือนกับมาที่เราไม่ได้ขัดเลย นี่แหละคือ นี่แหละคือเหรียญแท้ เพราะว่า มันแค่สะอาดเฉยๆ เดี๋ยวทิ้งไว้สักอาทิตย์หนึ่งกลับมาเหมือนเดิม ถ้าเป็นของเก๊แบบนี้นี่คือเหรียญเก๊แบบนี้ นี่คือเหรียญเก๊แบบนี้ นี่คือเหรียญเก๊นี่คือก่อนนี่คือก่อนขัดนี่คือก่อนขัดอันนี้คือหลังขัดนี่คือหลังขัด นี่คือหลังขัดอันนี้คือก่อนขัดนี่คือก่อนขัดเหรียญนี้ นี่แหละก่อนขัดหลังขัดดูชัดเลย ถ้าเป็นของเก๊มันจะเกิดการเปลี่ยนแปลงเลยมันจะเปลี่ยนแปลงเลยนี่คือของเก๊ นี่คือของเก๊ก่อนขัดหลังขัด ทำไมเราต้องขัดเพื่อให้รู้ความจริงว่าของแท้ของเก๊ข้อแตกต่างมันต่างกันยังไง ถ้าเป็นของแท้ ของแท้เนี่ย ของแท้แบบนี้ ขัดมันแทบจะไม่ระคายผิวเลยมันแค่สะอาดเฉยๆเห็นไหมมันแค่สะอาดเฉยๆ เอาทิ้งไว้สักอาทิตย์นึงกลับมาเหมือนเดิมรู้เรื่องเลยของแท้ของปลอม นี่คือเหรียญแท้ นี่คือเหรียญแท้ เหรียญแท้ นี่คือภาพขยายเหรียญแท้ ชัดเจนนะนี่คือเหรียญแท้ ชัดเจนเหรียญนี้คือเหรียญแท้ก่อนขัดนะก่อนขัด เหรียญนี้คือเหรียญนี้ นี่คือหลังขัดแล้วนี่อันนี้คือหลังขัด หลังขัดอันนี้คือก่อนขัดอันนี้นี่คือหลังขัดนี่คือหลังขัด อยู่ในมือผมนี่ นี่คือเหรียญแท้ นี่คือเหรียญหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐปีพ.ศ. 2503เป็นเหรียญรุ่นแรก เหรียญรุ่นนี้เป็นเหรียญที่มีประสบการณ์แม้กระทั่งแดนประหารยังต้องสยบ เพราะว่านักโทษประหาร ที่คนในเหตุการณ์ ประหารนักโทษเด็ดขาด เขาว่า ได้ยิน ผมก็ไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์หรอกแต่ว่าเป็นเรื่องเล่าเหตุการณ์มีหลายคนที่เรื่องเล่ามาว่า เหรียญนี้นักโทษประหาร ยิงไม่ออก คือเหรียญนี้ เขามัดใส่แขนไว้ใต้รักแร้ เอาปืนสองกระบอกยิงไม่ออกบอกนะอยู่ในเหตุการณ์นะคนที่อยู่ในเหตุการณ์เขาเล่ามา ผมก็ไม่อยู่ในเหตุการณ์หรอกแต่เรื่องมันคือเรื่องเล่า แล้วเขา ปืนสองกระบอกยิงไม่ออก แล้วเขาก็ไปดูว่า มีอะไรในตัวแล้วเขาไปค้นดูก็คือมีเหรียญนี้มัดอยู่ใต้รักแร้จึงเอาออกถึงค่อยยิงประหารได้ นี่คือเหรียญนี้นี่คือเรื่องเล่านะ นี่คือเหรียญหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐที่มีประสบการณ์ นี่คือเหรียญนี้เหรียญนี้ อันนี้ ดูขยายด้วยดูขยายด้วย นี่คือเหรียญนี้ดูขยายด้วย โอ้ย อันนี้คือขยายป่ะนี่คือขยายนี่คือขยาย นี่คือขยายแล้วก่อนขัดนะ ก่อนขัดนะอันนี้คือเหรียญนี้ เหรียญนี้ อันนี้ ดูด้านหลังขยายดูด้านหลังนี่ด้านหลัง นี่คือด้านหลังดูด้านหลังนี่ขยายนี่คือดูนี่ อันนี้คือก่อนขัด อันนี้คือหลังขัดแล้วนี่คือเหรียญนี้แหละ ก่อนขัดหลังขัด ไม่เกิดการเปลี่ยนแปลงเลยนี่คือเหรียญแท้เหรียญแท้มันจะไม่เกิดการเปลี่ยนแปลงเลย จะไม่เกิดการเปลี่ยนแปลงเลยนี่คือเหรียญแท้ๆนี่คือเหรียญแท้ นี่คือเหรียญนี้ เอามาดูเหรียญปลอมมาดูเหรียญปลอมอันนี้คือเหรียญปลอมเหรียญปลอมนี่เหรียญปลอม เหรียญนี้คือเหรียญนี้ เหรียญนี้คือเหรียญนี้เหรียญนี้คือเหรียญนี้นี่คือเหรียญปลอมนี่คือเหรียญปลอมมาดูภาพขยายนี่ขยายนี่คือเหรียญปลอม ขยายดูนี่คือเหรียญปลอม เทียบว่าของแท้ของปลอมอันนี้คือด้านหลังของปลอมอันนี้คือด้านหลังของปลอม นี่คือด้านหลังของปลอมนะ อันนี้คืออันนี้นี่คือนี้อยู่ในมือผมเนี่ยนี่คือด้านหลังของปลอม นี่คือด้านหลังของปลอม นี่คือของปลอมเอามาดูของแท้อยู่นี่นี่คือของแท้ตรง อันนี้คือของแท้ของแท้องค์นี้คือองค์นี้องค์นี้คือองค์นี้นี่คือองค์นี้ อันนี้คือองค์นี้ นี่องค์นี้ชัดไหม นี่องค์นี้ นี่คือองค์นี้ ดูด้านหลังนี่คือของแท้นี่คือของแท้ ดูขยายชัดกว่านี่คือของแท้อันนี้คือของแท้ นี่คือของแท้ นี่คือเหรียญแท้เหรียญหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐนี่คือของแท้มันจะชัดเจนของแท้กับของปลอมข้อแตกต่างเอามาดูของปลอมตรงนี้ นี่ของปลอมด้านหลังอันนี้ของปลอมด้านหลัง มาดูติดตาเลยอันนี้ของปลอมด้านหน้าอันนี้คือของปลอมนี่คือของปลอม นี่คือของปลอม นี่คือด้านหน้าดูติดตาเลย เอาดูของแท้อีกคนนึงของแท้ อันนี้คือของแท้ของแท้ด้านหลังนี่คือของแท้นี่คือของแท้ด้านหลัง นี่คือของแท้ด้านหลัง เอาดูของแท้ด้านหน้า อันนี้คือของแท้ด้านหน้านี่คือของแท้ด้านหน้านะ เห็นไหม นี่คือของแท้ด้านหน้านี่คือของแท้ ดูให้ชัดเลยของแท้ด้านหน้า องค์นี้คือองค์นี้ ชัดนะนี่คือองค์นี้นี่คือองค์นี้ นี่คือของแท้ มันจะมี ความชัดเจนเนื้อแท้เนื้อในใช่ไหมอันนี้คือของแท้ ดูขยายดิขยายชัดเจนกว่า อันนี้คือขยายนี่คือของแท้ นี่คือของแท้ เหรียญที่มีประสบการณ์มากมาย เป็นที่ใฝ่ฝันของทุกคนอยากจะมีไว้ครอบครอง แต่เนื่องจากความรู้เท่าไม่ถึงการส่วนมากทั่วๆไปมันเจอแต่ของเก๊ ถ้าของแท้แบบนี้มันของที่หายากไม่ได้หาเจอง่าย